คนนี้ประกาศชัดกลางรายการยังโสดหลังชอบถูกมองว่ามีแฟนแล้ว หลายคนรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี นนท์อินทนนท์ที่มักมีคอนเทนต์ดีๆ ฮาฮาพาหัวเราะจนท้องแข็งอยู่บ่อยครั้ง และหลายคนก็มักเข้าใจผิดคิดว่าเขานั้นมีแฟนแล้ว จนกระทั่งล่าสุดออกรายการซานิบ้าได้เบากับเพื่อนรัก โมมนชนก ที่มีบางช่วงบางตอนได้พูดเต็มเต็มชัดชัดบอกทุกคนว่า ส่วนมากคนจะคิดว่าตนมีแฟนแล้วหรือคุยเยอะพร่ำเพื่ออะไรอย่างนี้ หยุดคิด มึงพูดทุกรายการแบบไม่ต้องคิดแทน ไม่มีจริงๆโสดมากพี่ พยายามให้เพื่อนรอบตัวทุกคนหาช่วยกันอะไรอย่างนี้ พยายามเฟ้นพยายามอะไรสุดท้ายแล้ววอไม่มีเวลาจริงๆถ้ารู้สึกว่าถ้ามีแฟนก็คงอยากมีแฟนที่เข้าใจตนในธรรมชาติการทำงานของตน